สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัณห์ วันนี้นะครับให้ชื่อตอนว่าสูงมาเจอสูงกลับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้า มารับชมนะครับ ก็นะแต้มไหนดีก็ให้เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ อันไหนไม่ดีก็ ฝากนะครับ ก็ ทิ้งๆไว้นะฮะละไว้ที่เข้าใจนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าผมก็ นะครับเล่นตามหน้าเสือนะครับเพื่อนๆนะอาจจะมีพลาดบ้างผิดบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆแต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็มาชมเกมกันเลยครับเพื่อนๆครับ วันนี้ช่างยัณห์เป็นสีขาวนะครับ ส่วนคุณซันต้านะครับก็เป็น สีดำนะครับ แต้มนี้เขาแทงเบี้ยสูงนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆเจอแต้มรูปนี้นะฮะนะถ้าเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วนะเราเป็นสีขาวนะครับ ก็ มีอยู่แต้มนี้ก็คือเล่นเป็นออกเป็นม้าขโมยนะครับ แต่ต้องดูให้ดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นทรงให้ถูกก่อนนะครับ นะ ถ้าโคนมาผูกเราก็จะใช้เบี้ยแทงเข้าไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ ถ้าเขาใช้เบี้ยนะแทงม้าเราก็จะใช้ม้ากินเม็ดนะครับเขาใช้โคนกินเม็ด เราก็จะได้กินหงายนะครับเพื่อนๆนะฮะทันไหมครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้เขาหนีเม็ดนะครับเขาหนีเม็ดเราก็นะฮะ ก็มันมีอยู่เบี้ยอยู่ตัวนี้นะฮะที่จะมาแทงม้าเราได้นะครับ ผมก็จะต้องนะครับ กินตัดเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้ หมดตัวที่แทงม้านะฮะม้าเราก็จะได้ยืน สวยงามนะครับ แต้มนี้นะเขา นะ กินตัดแล้วผมก็ลองนะฮะอันนี้เราต้องลองนะครับ เราต้องลองต้องหัดนะว่า รูปแบบไหนเป็นยังไงนะครับ เราก็จะได้รู้นะครับ แล้วก็เล่นไปก็ต้องจำไปด้วยนะฮะว่ารูปทรงนี้เราเคยเล่นแล้วเป็นแบบไหนนะครับ แต้มนี้เขาก็ยันขึ้นมานะครับนะ ก็เราก็จะได้เป็นเบี้ยสูงถาวรนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามหน่อยนะครับ ของเขาก็สูงนะครับ เราก็สูงนะครับ ก็ต้องดูนะว่าใครจะนะครับแปรขบวน นะ โจมตีนะซึ่งกันและกันได้อย่างไรนะครับ ตำแหน่งนี้ผมโดดม้ามานะฮะเพื่อจะมาหวังว่าจะมาจับเบี้ยตรงกลางนะครับ แต่พอดีนะครับเขารู้ทันนะครับคุณซันต้าเขาก็ใช้เรือ มา ผูกเบี้ยเขาไว้นะครับ ผมเห็นเบี้ยฟรีนะครับ ผมก็นะแต้มนี้ก็กินไปก่อนนะครับ นะแล้วก็จับโคนไปในตัวด้วยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็กินเลยครับ แต่นี้เขาใช้โคนมาไล่นะครับนะมันมีเบี้ยฟรีอีกตัวนะฮะซึ่ง ผมก็สามารถกินได้นะครับแต่ว่าผมจะกลัว ด้านหน้าขุนเรานะครับจะมีปัญหาภายหลังนะครับ เพราะว่า ขุนเราอยู่ตากดนะครับมันไม่ดีนะฮะผมก็เลยนะครับ ไม่กินเบี้ยนะครับเอาม้านะครับ กลับมาผูกเบี้ยนะครับ เบี้ยความถ้าเขากินมาเนี่ยเราก็ใช้ม้ากินได้นะครับแล้วก็เบี้ยตรงหน้าขุน นะฮะเขาใช้เรือกินไม่ได้นะครับ นะแต่นี้ผมก็เลย ไม่กล้ากินเบี้ยฟรีนะครับก็ต้องกลับมาก่อนนะครับ แต้มนี้คุณซันต้าก็ ใช้โคนมาไล่มาเลยนะครับ นะ ผมก็นะ ดูแล้วนะครับก็ เอาม้ากลับไปยืนตาเดิมนะครับ เป็นการผูกเบี้ยด้านหลังด้วยแล้ว นะครับ ถ้าเขาใช้เบี้ยกิน ตรงหน้าโคนนะครับผมก็ใช้โคนขึ้นไปนะเบี้ยก็ไม่ขาดนะครับ นะแต้มนี้เขาคิดดีนะครับเพื่อนๆเขากินมาเนี่ยเขาหวังจะกินเบี้ยหน้าขุนเราด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะใช้เม็ด มาไล่ม้านะครับแล้วก็เบี้ยหน้าขุนจะขาดนะครับ แล้วกินลุกนะครับ นะ แต้มนี้ก็ ต้องดูให้ทันนะครับ แต้มนี้ก็ นะ เอาโคน กินเบี้ยเลยครับ เพราะว่า ถ้าเขากินลุกก็ใช้โคนปิดได้นะครับ แบบที่คาดไปเลยนะครับเขาใช้ เม็ดแทงม้านะครับ นะ แล้วก็ม้าโดดไล่เรือนะครับเขากินลุกนะฮะผมก็ปิดนะครับ แล้วเขาเอา เรือ มาไล่ม้านะครับผมก็ใช้ม้านะ มาให้เบี้ยผูกไว้นะครับซึ่งเขาก็ไม่มีตัวที่จะกินได้ นอกจาก ใช้ เม็ดนะ ถอยหลังหรือเดินหน้ามากินนะครับ ตำแหน่งตรงนี้ถ้าเขามาจับกิน2นะผมก็ต้องเลือกกินโคนนะครับ ก็ตัวในนะด้านหน้าขุนกับตัวนอกนะครับก็ต้องกินตัวนอกนะครับตัวในปล่อยให้เขาติดอยู่ ด้านในอยู่นะฮะเพราะว่าเขาจะได้ไม่มี เขาจะได้เดินโคนยากๆพูดง่ายๆนะครับ นะก็กินโคนครับก็ใช้เบี้ยกินกลับมานะครับ แต่ตรงนี้นะฮะเขาเดินม้ามานะครับ ตอนนี้กำลังพลเราก็ยังเคลื่อนไม่ค่อยดีนะฮะก็ ขึ้นไปเสริมก่อนนะครับ นะฮะ แต้มนี้นะครับผม เล็งว่ามันมีเม็ดขาดอยู่นะฮะ ก็ เอาเรือไปจับเม็ดไว้นะครับ ก็ ต้องดูนะว่าคุณซันต้าเขาจะแปลเป็นรูปไหนนะครับ เขาก็เดินดีนะครับใช้ม้านะ ถ้าเราใช้เรือกินเม็ดก็ใช้ม้ามาจับค่อมเรือนะ ก็จะแลกกันไปอีกนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ผมก็ยังกินเม็ดไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ ก็ดูแล้วก็ต้องหลบเรือก่อนนะครับ นะหลบเรือนะกันขาม้าลงมาด้วยนะครับ แต้มนี้คุณซันต้าก็มีโอกาสนะเพราะว่าเบี้ย ความนะไม่เดินก็เสียนะไม่เดินก็เสียนะครับ ตำแหน่งนี้เขาเลยทิ่มเบี้ยขึ้นมาแลกนะครับ ผมดูแล้วนะครับก็ น่าจะกินเม็ดไปก่อนนะครับนะเขากินหงายก็เราก็ จับม้าไปด้วยนะครับนะเขาโดดม้ามาไล่นะครับ มาไล่เรือนะครับ ก็ต้องหลบเรือครับแต้มนี้นะฮะ ก็หลบเรือไป นะฮะจับม้าเขาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เบี้ย อีกตัวนึงนะครับ เขาใช้ เรือมาผูกนะครับ ก็ แต้มนี้นะผมก็นะ ยัง ไม่มีอะไรขาดนะครับก็เลยนะใช้ม้าใช้เบี้ยกิน เบี้ยไปนะครับ เท่ากับว่า ช็อตนี้เราก็ได้กำไรนะทั้งเม็ดทั้งเบี้ยเลยนะครับ2ตัวนะครับ ก็ได้เปรียบอยู่นะครับ เขาโดดม้ามา ไล่เรือนะครับ นะก็ตรงนี้นะเรือนะครับ ใช้ม้านะ มาไล่เรืออีกแล้วครับนะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะจังหวะจะมีแต้มเขาจะมีลูกคาดด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เรือเราจะไปทางไหนดีนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาดีนะครับ ถ้ากลับมาตำแหน่งตาเดิมก็จะเป็นการลุกล้อกันไหม นะครับ ผมก็นะ ลองดูนะลองกลับมานะตำแหน่งที่เดิมนะครับดูว่าเขาจะลุกล้อไหมนะ เขา โดดม้าล้อนะครับนะอาจจะเอาเสมอได้นะครับ ซึ่งแต้มตรงนี้เรานะ ได้เปรียบแล้วนะครับ ถ้าเดินกลับไปตาอีกทีหนึ่งก็น่าจะเสมอนะครับเพื่อนๆนะฮะผม ก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงนะตาเดินนะครับต้อง ไม่กลับที่เดิมหน้าเรือนะครับกลับไม่ได้นะครับเสมอแล้วนะครับ นะ ก็ขยับเรือนะไปตาหนึ่งนะครับเพราะตำแหน่งนี้ ไม่มี ตัวอะไรมาไล่เรือนะครับนะ ตำแหน่งนี้คือเขาคิดดีนะเขาลอยม้านะให้เบี้ยกินนะเขาจะกินเรือด้านหลังเรานะครับ แบบนี้นะครับผมก็เลยต้องนะใช้เรือ ไปจับม้าไว้นะครับ นะเขาโดดม้าหนีนะครับเพื่อนๆ นะครับ ก็ พยายามนะ เข็นเบี้ยขึ้นไปหงายได้ไหมครับ อ๋อยังหงายไม่ได้ครับเพราะก็มีสามปากเหมือนมีทั้งม้านะทั้งเรือนะครับม้าสองตัวเรือนะสามปากเราก็ยังหงายไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เขาใช้ เรือมากดกินสองนะครับพอดีนะจังหวะนะม้าเราขึ้นไปผูกได้พอดีนะครับ นะแล้วก็นะเรามีตำแหน่งนะครับม้าไปจับเนี่ยตีลูกค้าได้ด้วยนะครับ เขาก็ต้องนะ ขยับขุนนะครับหรือไม่ต้องขยับเรือ นะครับ ต้องดูว่า เขาจะเดินรูปแบบไหนนะครับผม ตีลูกได้นะฮะ ตีลูกแล้วก็ กินเรือได้นะครับ แต้มนี้เขา หลบขุนนะครับ ผมก็เห็นว่านะ ม้าของเขาเนี่ย นะไม่มีตัวผูกอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ต้องขึ้นไปไล่นะครับ ถ้าม้าเขากลับไปนี่นะมันก็จะติดนะติดแข้งติดขาพันกันเองหมดนะฮะ เพราะว่าเขาขยับขยายไม่ได้นะพื้นที่ในการเล่นเขาไม่มีนะครับ ผมดูแล้วนะครับก็นะ น่าจะใช้ขุนขึ้นไปติดนะม้า นะครับ นะ ตำแหน่งตรงนี้นะครับเขานะจะต้อง ใช้ม้าหนีนะครับแล้วก็ม้าเขาจะไป กองรวมกันอยู่ในพวกเดียวกันนะครับแล้วก็ จะทำให้เขาเดินยากลำบากนะครับเพราะพื้นที่ในการเล่นเขาน้อยนะครับ มันก็จะติดตัวกันเองนะครับ เขาหนีม้านะครับ แต้มตรงนี้นะผมก็พยายามนะใช้ตัวนะ ใช้ ตัวที่ ไม่ได้มี ประโยชน์อะไรนะครับโคนนะ ไม่ได้ทำอะไรนะขึ้นไปผูกครับขึ้นไปจะไปไล่ม้านะ เขาใช้เรือมากดนะครับก็นะ ต้องใช้เม็ดมานะครับ เม็ดมาผูกนะครับแต้มตรงนี้นะครับ อนาคตผมอาจจะ พยายามดันโคนขึ้นไปก็ได้นะครับ แต้มนี้นะเขาพยายามตีด้านขวามือนะครับ ของเรานะครับ เพื่อโจมตีนะเพื่อแลกออกเห็นไหมฮะ เพราะว่าม้าก็จับอยู่นะครับ แต้มนี้ผมก็เลยนะต้องใช้ โคนขึ้นไปผูกนะครับ ถ้าเขาทิ่มมาเขาก็จะได้แท่นนะฮะ ทิ่มมาเขาก็อาจจะได้แท่นนะครับเพื่อนๆนะครับ เขาถอยโคนนะครับนะ ตำแหน่งตรงนี้ผมเห็นแล้วนะว่า นะเราจะโจมตีด้านซ้ายเนี่ย หน้าเดียวเลยนะฮะผมก็พยายามจะปิด ก็เรียกการลบด้านขวามือออกไปนะผมก็ ใช้เบี้ยแทงขัดเข้าไปเลยนะครับนะเพื่อให้เขาแทงไล่โคนนะครับ ถ้าเขาแทงไล่โคนนะฮะผมก็จะใช้โคนนะหมุนพยายามหมุนนะครับเพื่อนๆนะฮะ หมุนกลับมาใช้งานด้าน ซ้ายมือนะครับ ครับแต้มนี้ก็ถอยโคนนะครับ นะ แต้มนี้คุณซันต้านะครับ ถ้าคุณซันต้าเขา ใจกล้าๆหน่อยนะครับก็ใช้ม้านะ กินเบี้ยตัวนี้นะครับแล้วก็ผมใช้เบี้ยตัวนี้กินแล้วก็เขาจะได้หงายนะครับ เพราะว่า พอได้หงายแล้วก็ อาจจะเอาเบี้ยมาเป็นอาวุธนะ สู้กับเราอีกทีแต่ว่าคุณซันต้าเขา ไม่ได้กินเข้ามานะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาตรงนี้ไว้คิดด้วยนะครับ เพราะว่าแต้มตรงนี้เป็นแต้มที่ ระดับนะพวก เซียนๆนะฮะหรือคนที่เขาเล่นเก่งๆแล้วเนี่ย เขาชอบนำมาใช้นะเมื่อตกเป็นรองนะครับ แต้มนี้เขา ถอยม้านะครับโดดม้ากลับไปด้านหลังนะครับ ก็นะ ได้จังหวะนะครับ ใช้โคนขึ้นไปไล่ม้านะครับ ตอนนี้เขาก็นะ ไม่เป็นขบวนแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็เสียตัวไปเรื่อยๆนะครับก็ตำแหน่งก็ผิดไปด้วยนะครับ แล้วก็จะเสีย เบี้ยอีกแล้วนะครับนะตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็กินเบี้ยไปเลยนะครับ แล้วเบี้ยด้านขวามือนะครับก็มีโอกาสเสียอีกนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วตำแหน่งที่เรืออยู่นี้ก็หงายลุกได้อีกนะครับ ก็ดูแล้วนะคุณซันต้านะครับก็จะตกเป็นรองตลอดนะครับ ก็ต้องดูนะว่าคุณซันต้าเขา จะ มีลูกเหนียวลูกตื้ออะไรไหมครับนะฮะ เพราะ เขาจะโดนนะโดนขึงตลอดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็แต้มนี้นะใช้เรือ ออกไปริมกระดานเลยนะครับ เขาใช้ โคนขึ้นมาครับ แต้มนี้ก็นะ ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรครับหงายลุกครับ นะครับ ถ้าเขาลงด้านล่างก็ โดนตีลุกอีกนะครับ ก็มันจะวุ่นวายแล้วก็จะ เสียหมดนะครับนะฮะ เพื่อนๆครับ ก็นะครับ หลุดออกไปแล้วครับเน็ตนะครับ ก็นะคุณซาต้าก็ยอมแพ้ไปครับเพื่อนๆครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ อย่างไรนะฮะเพื่อนๆถ้าชอบนะครับ อย่าลืมนะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างยัณห์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย